ถ้าเราออกซินเจียงแล้วไปที่จงหยวนเราก็จะไปหาพวกมันได้ อยู่นี่ไปก็อาจจะเสียเวลาเปล่าก็ได้ ไม่สิ ถึงเราจะกลับไปแข็งแกร่งเท่าเดิม เราก็สู้มันด้วยตัวคนเดียวไม่ไหวอยู่ดี มีเวลาเหลือเฟือ ไม่จำเป็นต้องรีบ ต้องเริ่มจากการสร้างรากฐานในสำนักเสียก่อน พวกเราเชื่อว่า หัวหน้าคนปัจจุบันของกองโจรพายุทะเลทรายแห่งความตายที่เพิ่งเข้ากลุ่มเมื่อ5 ปีก่อน ก็คือดาบแห่งมนุษย์แพฮงซอง1ใน3นักดาบแห่งชิงเชิญ แพฮงซอง เพลงดาบเมคาฟ้ารุ่งอรุณแดง นอกจากวิชาสามดาบเที่ยงธรรมของเส้าหลิน วิชากระบี่ไทเก๊กของบูตึง วิชาดาบจักรพรรดิของหนานกง วิชาลมปราณเมฆม่วงของภูเขาหัวซาน มันได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาดาบที่เรียนรู้ยากที่สุด ผู้สืบทอดวรยุทธ์ฉิงเชิญรุ่นปัจจุบัน ก็คือผู้อาวุโสใหญ่ของสำนัก ศิษย์ลำดับที่หนึ่งทรงฮวักชี ตั้งแต่ยังเด็ก เขาถูกเลือกให้เป็นดาบแห่งสวรรค์แห่งสามนักดาบแห่งฉิงเชิญและได้เรียนรู้วิทยายุทธทุกอย่าง พอได้เป็นผู้อาวุโสใหญ่เขาก็ฝึกฝนสามนักดาบแห่งฉิงเชิญรุ่นใหม่ต่อ ทั้งสามคือดาบแห่งสวรรค์ดาบแห่งปฐพีและดาบแห่งมนุษย์รุ่นปัจจุบัน และหนึ่งในนั้นแพฮงซองดาบแห่งมนุษย์ ศัตรูของเรากับอาจารย์ ทำไมหนึ่งในพวกมันอยู่ที่นี่ได้ ทำไมพวกมันถึงได้ส่งหนึ่งในสามนักดาบแห่งฉิงเชิญมายังถิ่นทุรกันดารแบบนี้ ดาบแห่งมนุษย์เข้ากลุ่มพายุทะเลทรายแห่งความตายเมื่อ5 ปีก่อน เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พวกมันเริ่มอิทธิพล นี่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ พวกมันมาเพื่ออะไร สงสัยไปก็เท่านั้น เดี๋ยวพอเค้นจากปากพวกมันคนหนึ่งก็คงรู้ได้เอง เรารู้สึกถึงคนกลุ่มหนึ่งได้แต่ไม่น่ามีดาบแห่งมนุษย์รวมอยู่ด้วย หรือมันจะออกไปข้างนอก ว่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาเหล้ามาอีก ผู้หญิงล่ะมีผู้หญิงไหม อย่างที่คิด ดาบแห่งมนุษย์ไม่อยู่ที่นี่ เราจะเก็บไว้เค้นปากคำคนหนึ่งแล้วก็ฆ่าที่เหลือทิ้งให้หมด คอใครวะ คอฆ่าไอ้เวรนั่น อะ มึงตาย สำหรับกองโจรบ้านถือว่าฝีมือไม่เลว พวกมันใช้กำลังภายในของสายเต๋าด้วย ตายซะ ตอบข้ามา ใครสอนวิทยายุทธให้พวกแก เวอ ปะ ปรมาจารย์ชุกเป็นคนสอนพวกเรา ปรมาจารย์ชุก ปรมาจารย์ชุกที่ว่ามีคางเล็กเคราเยอะ กับคิ้วหนาหรือเปล่า จะ เจ้ารู้ได้ยังไง เจ้าเป็นใครกันแน่ คนของหน่วยงานรัฐงั้นเหรอ โปเช งั้นข้าขอถามปรมาจารย์ชุกที่ว่าอยู่ เกิดอะไรขึ้นกันวะ ไม่ได้เจอกันนานนะ ปรมาจารย์ชุก หรือจะให้เรียกว่า ดาบแห่งมนุษย์แพหงสอง ดีละ ไอ้แก่เวนนั่น ไปที่มหาทะเลทรายแล้วตามหากลุ่มที่มีชื่อว่าพายุทะเลทรายแห่งความตาย ฝึกมันให้กลายเป็นกองโจรที่มีฝีมือ แล้วข้าจะสอนบรรทัดสุดท้ายของเพลงดาบเมคาฟ้ารุ่งอรุณแดงให้เจ้า เชื่อมือข้าได้เลยครับท่านอาจารย์ ข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง ทุย อีกนานแค่ไหนกัน ข้าต้องอยู่กับไอ้โจรโสโครกพวกนี้ไปอีกนานแค่ไหน กลิ่นเลือด เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เจอกันนานนะ ปรมาจารย์ชุก หรือจะให้เรียกว่า ดาบแห่งมนุษย์แพฮงซองดีละ เจ้าเป็นใคร เดี๋ยวก็รู้ ปราณคุกคาม นี่ค่ะ แพฮงซอง ถูกปราณพันนี้คุกคามเอาได้เนี่ยนะ มันกำลังต้านปราณคุกคาม ปราณเต๋าเหรอ อย่างแกไม่เหมาะกับปรัชญาเต๋าซะเลยวะ แล้วก็ ดูดูแล้วฝีมือแกนี่พัฒนาขึ้นนิดเดียวเอง พล่ามบ้าอะไรอยู่ได้ หืม ตอนที่มันโดนปราณคุกคามเล่นงาน ตามันชะงักไปแค่ชั่วขณะเดียวเอง ปราณเต๋าช่วยดึงให้มันหลุดจากวิชา หลังสู้จบค่อยมาคิดละกัน อย่าได้ใจไปหน่อยเลย 6เพลงหอกทลายเกณฑ์สวรรค์ เพลงดาบเมคาฟ้ารุ่งอรุณแดง อึไอ้ห่า ฮึ ถ้าใช้แค่วิชามาร6เพลงหอกทลายเกณฑ์สวรรค์อย่างเดียวคงยากที่จะทะลวงปราณเต๋าของมันได้ คิดจะไปไหน ถ้างั้น 6สวรรค์ราตรีนิรันดร์